สวัสดีค่ะ ก่อนจะจัดส่งนะคะ ผล fig นะคะ ผลไม้สดมะเดื่อฝรั่งเพื่อสุขภาพนะคะ วันนี้ก็จะมาชิมยั่วก่อนนะคะ โอ้ก็หลากหลายสายพันธุ์เลยนะคะนี่ นี่ อืม หวานน้ำผึ้งนะคะ อร่อยมาก ออเดอร์สำหรับพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ที่จองเข้ามานะคะ ก็จะส่งได้จันทร์พุธศุกร์นะคะ ห้องเย็นนะคะ ส่งไปรษณีย์นะคะ สามารถสอบถามหลังบ้านได้นะคะ หรือ ไอ ดี ไลน์ นะคะ ศูนย์ เก้า เก้า สาม ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หก สอง นะคะ ทักมาสอบถามได้นะคะ อืมอร่อย มะเดื่อฝรั่งมีหลากหลายสายพันธุ์นะคะ
Never told.
ก็อยากให้พี่ๆเพื่อนนะคะ ลองได้ชิมนะคะ เพราะว่ารสชาติบางตัวก็จะเป็นหวานติดเบอร์รี่นะคะ อืม หวานติดเบอร์รี่ บางตัวก็หวานไม่ติดเบอร์รี่หวานเจี๊ยบนะคะ หวานเหมือนน้ำผึ้งนะคะ พี่ๆเพื่อนเคยทานนะคะ หวานหอมนะคะมะเดื่อฝรั่ง สรรพคุณนะคะโหเยอะแยะมากมายนะคะ อืม เป็นผลไม้ที่ปลูกตะเข่งกระถางริมรั้วก็สามารถให้ผลผลิตเราได้เหมือนกันนะคะ สำหรับพื้นที่น้อยๆนะคะ สามารถปลูกไข่ตะเข่งได้เลยนะคะตะเข่งก็สามารถให้ผลได้ถ้าเราให้ปุ๋ยดีๆนะคะ อืม ลูกดำลูกแดงเขียวเหลือง เขียวนี่สุกแล้วนะคะ อร่อยมาก เยิ้มเลยนะคะ สีเขียวนี่ก็มีหลากหลายสายพันธุ์เหมือนกันนะคะ เขียวไส้แดง เขียวไส้ชมพูก็ติดเบอร์รี่นะคะ ถ้าเขียวอ่าไส้ แบบนี้ก็จะหวานฉ่ำน้ำผึ้งนะคะ อืม เขียวไส้เหลืองนะคะ อืม ประมาณนี้ อืม อย่างเงี้ยหวานน้ำผึ้งเลยนะคะ ชิมจนรู้เนี่ยนะคะ อืมอร่อยมาก หวานเจี๊ยบเลยอันนี้หวานอร่อย แล้วแต่คนชอบด้วยนะคะ บางท่านก็ชอบหวานติดเบอร์รี่ บางท่านก็ไม่ชอบหวานติดเบอร์รี่นะคะ เดี๋ยวก็อยากให้ชิมในหลายสายพันธุ์ลองเปิดใจดูนะคะ อืมมะเดื่อฝรั่ง ยอมรับมาซะดีๆบ้านไหนยังไม่เคยชิมนะคะมะเดื่อฝรั่งมีหลากหลายสายพันธุ์นะคะ อยู่เมื่อไหร่ก็แวะมาได้นะคะ สอบถามกล้วยได้เลยนะคะ เบอร์ ไอ ดี ไลน์นะคะ ศูนย์ เก้า เก้า สาม ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หก สอง นะคะ อืม อืมฝรั่งด่างนะคะ อืม ผลด่าง ผลด่าง อันนี้จะด่างเขียวเหลืองสลับกันนะคะ จะมาชิมให้ดู ชิมให้บ่อย ให้ดูบ่อยมากนะคะ ไส้แดงนะคะ อันนี้ อืมหวานติดเบอร์รี่ตัวนี้อร่อยตัวนี้เหนียวหนึบ แล้วแต่คนชอบผู้ชอบตัวนี้นะคะ <coughs> ตัวนี้ก็จะมีหลายชื่อนะคะ อืม คนโพสต์หน้า เฟซบุ๊ก นะคะจะเอา ปักหมุดไว้นะคะแล้วก็จะลงชื่อแต่ละสายพันธุ์ของมะเดื่อฝรั่งนะคะ มะเดื่อฝรั่งต้องจองคิวมานะคะ ส่งได้ทุกอาทิตย์เลยนะคะแต่ต้องจองคิวนะคะ
Like a bird.
ผลไม้ตัวนี้ยังไม่ได้มีวางขายทั่วไปนะคะแต่ก็สามารถส่งห้องเย็นถึงหน้าบ้านให้พี่ๆเพื่อนได้ชิมได้นะคะ
Miss her.
เข้ามาทัก สอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะแม่ค้าใจดีนะคะ แล้วผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยพี่ๆเพื่อนทุกคนนะคะ ตกหล่นยังไงทักมาสอบถามได้ตลอดเลยนะคะ ขอคนไม่ซีเรียสเท่าไหร่นะคะขอคนที่แบบรับได้นะคะ แม่ค้าก็จะแบบบ้านๆลูกทุ่งแบบนี้นะคะ มีอะไรพูดคุยกันได้นะคะหลังไมค์ได้เลยนะคะ
Who's hiding there in the silver mist?